อัปเดตข่าวสารของสาวๆ Blackpink กันต่อนะคะ น้องลิซ่ามาเฉลยแล้วค่ะ ว่าทำไมในคอนเสิร์ตที่สเปนเมื่อคืนนี้ เราค่ะถึงได้ไม่เห็นการเต้น pole dance ในเพลง Money ของเธอ คือน้องลิซ่าค่ะมีอาการปวดคอนะคะคุณผู้ชม โดยเธอค่ะมาโพสต์ลงใน ไอ จี Story บอกว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอบคุณ Blink ค่ะที่มาในงานเมื่อคืนนี้เนาะก็ขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้เป็นกังวลเกี่ยวกับอาการปวดคอของฉัน ซึ่งก็เป็นเหตุผลนะคะที่ฉันค่ะตัดสินใจที่จะไม่แสดงการเต้น pole dance ฉันรู้สึกว่า Blink เนี่ยก็คงจะอาจจะกำลังตั้งตารออยู่นะ ที่จะได้เห็นท่อนที่เต้น pole dance นี้นะคะ และฉันเองเนี่ยก็แค่อยากจะมาบอกให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าตอนนี้ค่ะ ฉันรู้สึกดีขึ้นมากแล้ว ขอบคุณ Blink ทุกคนเลยนะคะที่เป็นห่วง โอ้ก็เพิ่งทราบนะคะเนี่ยว่าน้องค่ะไม่สบาย ดีแล้วล่ะค่ะ ท่าไหนที่มันอันตรายหรือว่าเสี่ยงต่อการบาดเจ็บก็เปลี่ยนท่าก็ได้นะคะ ก็ขอให้น้องลิซ่าค่ะหายไวๆค่ะ เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพของเธอนั่นเอง แต่จริงๆตอนที่เธอแสดงเนี่ยดูไม่ออกเลยนะคะว่าไม่สบายอยู่ คือน้องเนี่ยใส่สุดค่ะ จัดเต็มตลอดทุกคอนเสิร์ตเลยนะคะ โตลิของเราก็เก่งมากๆค่ะ หายไวๆนะคะ คนเก่งของ Blink แล้วก็แน่นอนค่ะว่าพวกเธอค่ะคือมืออาชีพนะคะ เพราะว่าล่าสุดเห็นไปขึ้นปกนิตยสาร Time ค่ะ ในฐานะ Entertainer of the Year มาด้วยค่ะ ว่าแต่ว่าพวกเธอนะคะ เอาเวลาที่ไหนค่ะ ไปถ่ายแบบนะคะ คือแต่ละคนก็งานยุ่งงานเยอะมากๆนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าขึ้นปกนิตยสารเนี่ยเรียกว่าไม่เคยขาดกันเลยทีเดียว ภาพออกมาสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในคลิปค่ะ มีการกล่าวว่า Blackpink ค่ะ เป็นมากกว่า K-pop Girl Group ไปแล้วนะคะ และก็ยังเป็นลูกรักของแบรนด์ดังระดับโลกต่างๆอีกด้วย ซึ่งอันนี้ก็ไม่เกินจริงเลยนะคะ แล้วก็เห็นยุ่งๆแบบนี้จริงๆ พวกเธอค่ะกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่มาให้กับ Blink ได้ดู แล้วก็ติดตามกันอีกด้วยนะคะ เห็นว่าเป็นรายการใหม่ค่ะ เพิ่งปล่อยตัวอย่างออกมานะคะ ชื่อว่า Blackpink Member Fashion Debut Story น่าจะเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมนะคะต่างๆค่ะในการออกแบบเสื้อผ้าสไตล์แฟชั่นของพวกเธอนะคะ ก็เดี๋ยวมารอติดตามกันค่ะคุณผู้ชมอ่ะแอดก็เอาอัปเดตนะความเคลื่อนไหวใหม่ๆมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า